ว้าว ดูฮะลูกสมอไทยดกมากๆเลย นี่ ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยนะเนี่ยนะเป็นผลไม้ที่เราทานได้นะ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย นะอยู่ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย นะ ลูกดกมากๆเลยปีนี้ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามา เลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ โรงพยาบาลของเรา ส่งเสริมการปลูกไม้ป่านะหรือว่าอนุรักษ์พันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ยเราปลูกไว้กันเยอะแยะเลย ต้นนี้คือต้นสมอไทยนะ ปลูกไว้นานหลายปีแล้วนะ น้าเล็ก ไม่ได้ รู้ว่าการปลูกตั้งแต่แรกปลูกแบบไหนปลูกแบบ ต้นเล็กหรือว่า เอาแบบว่า ต้นใหญ่มาปลูกอันนี้ไม่รู้จริงนะแต่ว่า มันออกดอกออกผลให้เรา ชมทุกปีนะ หลายคนก็เนี่ยมา เยี่ยมป่วยมาเยี่ยมคนไข้ก็เนี่ยมาสอยมาเก็บเพราะมันร่วงอยู่ตลอดนะเวลาลูกมัน แก่แล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะเอาไปทานได้นะ บางคนเอาไปดองนะ แต่ นะเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่า ดกจริงๆหรือเปล่า นี่ฮะ ก็ถือว่า เป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะอยู่ในสวนของโรงพยาบาลนะมีหลายต้นนะ ปลูกไว้หลายที่นะ นี่ก็เป็น หนึ่งในจำนวนหลายๆต้น น้าเล็กก็ เนี่ยพามาชมกันดูฮะ ลูกดกมากๆเลย นี่ ดูฮะลูกกำลัง แหม กำลังน่าทานเลย บางคนเอาไปกินกับ ตำน้ำพริกนะ ตำจ่อมปลาจ่อมกุ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะ กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ย เราเคยได้ยิน ตีผลาไหมฮะนะ ผลไม้ที่เอาไปทำเป็น รวมสูตรเป็นยาแก้ไอนะ มีสมอไทยมีสมอพิเภกมีมะขามป้อมเนี่ยฮะนะ ของดีๆของไทยเราเดี๋ยวนี้หายากนะ เพราะว่า มันจะอยู่ตามไร่ตามนาส่วนใหญ่ก็นะตัดทิ้งกันหมด นะ แต่โชคดีที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ปลูกเอาไว้ฮะปลูกเอาไว้หลายต้นนะทำให้น้าเล็กได้เห็นได้สัมผัสนะฮะได้รู้จักนะ ได้ทำคลิปให้หลายๆคนดูกัน นี่แหละต้นสมอไทย กำลังออกลูกสวยๆเยอะเลย สุดยอดจริงๆ